ย้อนหลังย้อนความกันให้ฟังหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของผู้กองบอย ก็ยังไงวันนี้ ศาลอาญาเห็นว่าเดี๋ยวจะเตรียมออกหมายจับแล้วใช่ไหม
ค่ะเพราะว่าไม่มาฟังคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์นะคะสืบเนื่องมาจากย้อนไปคุณผู้ชมจำคดีนี้ได้นะคะผู้กองบอยเมื่อปี 2563 คดีนี้ดังมากเพราะว่าไปใช้ปืนยิงแฟนสาวที่เป็นพริตตี้เสียชีวิตคาบ้านพักย่านวังทองหลางวันนี้ศาลนัดฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์แต่ปรากฏว่าไม่มาค่ะพอไม่มาศาลอาญาเตรียมออกหมายจับนะคะที่ศาลอาญาวันนี้ค่ะได้มีการนัดฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีที่ร้อยตำรวจเอกทรงกลดบุญส่งหรือว่าผู้กองบอยอายุ 32 ปีอดีตรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสน.วังทองหลางเป็นจำเลยในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยคำฟ้องความผิดสรุปนะคะว่า 20 มิถุนายน 2563 เวลากลางคืนจำเลยได้ใช้ปืนขนาด.45 จ่อยิงที่ศีรษะของนางสาวพิมชดาพรภูแย้มใสหรือว่าน้องนิ่มอายุ 30 ปีภรรยาซึ่งไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเพื่อข่มขู่โดยจำเลยย่อมเล็งเห็นผลได้ว่าหากกระสุนปืนลั่นออกมาจะทำให้ผู้ตายถึงแก่ความตายได้เป็นเหตุให้มือของผู้ตายไปถูกอาวุธปืนดังกล่าวแล้วทำให้อาวุธปืนลั่นออกมาหนึ่งนัดกระสุนถูกที่ศีรษะของนางสาวพิมชดาพรจนถึงแก่ความตายเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในทาวน์เฮาส์หมู่บ้านเสนาวิลล่าเขตบางกะปิ
วันนี้ก็
จำเลยให้การปฏิเสธขอต่อสู้คดีนะคะ
ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง ได้ออกมาหน้าลูก
15 มิถุนายนปีที่แล้วศาลชั้นต้นเบิกความและพยานหลักฐานของทั้งสองฝ่ายที่นำสืบพิพากษาว่าจำเลยกระทำผิดจริงให้ลงโทษจำคุก
ส่วน ตามที่ก็ตายยังไงนี้ ครับก็
20 ปีและชดใช้ค่าเสียหายแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นเงิน
ดูแลลูก วันนี้ก็ ขอให้พระเจ้า
720,000 บาทต่อมาศาลอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างอุทธรณ์คดีครับโดยตีราคาประกัน 1 ล้านบาท แต่พอถึงเวลานัดเสมียนของทนายความจำเลยแจ้งต่อศาลนะครับไม่สามารถติดต่อจำเลยได้ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยไม่แจ้งเหตุขัดข้องหรือร้องขอเลื่อนคดีเชื่อว่ามีพฤติการหลบหนีจึงให้ออกหมายจับมาฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ในวันที่ 10 ตุลาคมนี้พร้อมสั่งปรับนายประกันเต็มสัญญา 1 ล้านบาท
ขณะที่แม่ของผู้เสียชีวิตยอมรับเลยนะคะว่าผิดหวังที่ผู้กองบอยไม่มาฟังคำพิพากษาทั้งที่ก็เคยรับปากว่าเป็นลูกผู้ชายขอรับผิดชอบในสิ่งที่ทำลงไปแต่สุดท้ายหายเงียบไปเลยที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกับตนก็มีแต่ตนเนี่ยแหละค่ะติดต่อกับหลานสาวลูกผู้ตายบ้างแล้วก็จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีการรับเรื่องของการเยียวยาใดๆจากผู้กองบอยแม้แต่บาทเดียวนะคะ
บอกว่าจริงมันก็สะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของการครอบครองอาวุธปืน
ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าอาวุธปืนอยู่ในมือเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์ถ้าทำถูกนำไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรก็ช่วยปราบปรามช่วยทำให้สังคมสงบสุขแต่ในทางกลับกันถ้าไปอยู่ในมือของผู้มีอำนาจถึงเป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายก็ตามแต่ไปใช้ในวิธีทางที่ผิดเนี่ยมันก็นำมาซึ่งเหตุสลดอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ